ชาวราศีเมษนะฮะกับการไหว้พระทำบุญนะฮะให้ตรงกับดวงชะตาในช่วงเดือนมีนานี้นะครับว่าที่ใดอะไรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้ยังอยู่ในช่วงเดือนกุมภาสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันก็คาบเกี่ยวในช่วงปลายเดือนแล้วนะเพราะฉะนั้นใครที่ว่างนะครับสุดสัปดาห์นี้แล้วก็อยู่ในช่วงเดือนมีนานะครับเริ่มครับ สถานที่แรกนะครับเรียกว่าวัดนะครับที่มีพระ ปางนาคปรกนะครับก็คือไหว้พระปางนาคปรกนั่นเองนะครับท่านที่ บางคนอาจจะมีในจังหวัดของตัวเองหรือว่าในเขตอำเภอของตนเองก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่สะดวกนะครับ วัดที่สองครับวัดประจำจังหวัดของเรานะครับเราอยู่จังหวัดใด หรือทำงานจังหวัดใดก็ได้นะว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวัดที่บ้านเกิดของเรานะครับบางคนมาทำงานอยู่ต่างจังหวัดสามารถไหว้พระประจำจังหวัดได้เช่นเดียวกันนะครับวัดต่อมาครับเรียกว่าวัดที่ติด แม่น้ำหรือว่าวัดที่มีน้ำอยู่ด้านข้างนะครับบางคนอาจจะเป็นอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านข้างจะเป็นคลองนะครับเป็นลำบะดงเป็นแม่น้ำเลยก็ได้นะครับเรียกว่าใช้วัดนะครับบางทีเข้าไปไหว้ทำบุญอธิษฐานจิตนะครับหรือจะปล่อยปลาหรืออะไรก็ตามตามสะดวกของเรานะครับที่เราศรัทธาเนาะแล้วก็อีกสักแห่งหนึ่งนะฮะเรียกว่าวัด เก่าแก่นะครับถ้าเราสะดวกในสถานที่แห่งใดบางคนไปต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดนะฮะ แล้วก็ไปอยู่จังหวัดใดจังหวัดหนึ่งแล้วก็ดูซิว่าวัดนั้นมี นะครับจังหวัดนั้นมีวัดที่เก่าแก่โบราณโบราณนะครับมากๆเลยอยู่ที่ใดก็ไปไหว้ไปขอพรได้นะครับการทำบุญในช่วงเดือนนี้นะฮะ หนึ่งนะครับทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ ถ้าใครในนวัดนะครับมีซ่อมหรือสร้างนะครับจะเป็นเจดีย์เป็นพระปรางเป็นวิหารหรือว่าจะเป็นองค์พระเลยยิ่งดีนะครับหรือว่าบางคนจะมุงหลังคาวัดก็ได้นะครับสองครับถ้าใครเข้าวัดนะครับเติมน้ำมันตะเกียงนะครับมีโอกาสเติมน้ำมันตะเกียงอย่าลืมเนาะแล้วก็อีกสักแห่งหนึ่งนะครับถ้าเข้าไปในวัดเช่นเดียวกันนะฮะ เรียกว่าทำบุญที่เกี่ยวกับห้องน้ำนะครับบางที่จะไม่มีหรือว่ากำลังซ่อมสร้างห้องน้ำก็มีก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง บางทีอาจจะทำสังฆทานเนาะทำอะไรดีนะครับบางคนถวายสังฆทานในช่วงนี้นะครับหนึ่งนะฮะ ถวายสังฆทานด้วยเครื่องครัวนะครับบางคนอาจจะจานชามหม้อไหนะครับกระทะตะหลิวได้หมดเลยครับเอาตามสะดวกของเรานะฮะเดี๋ยว ทางวัดท่านก็จะจัดสัดส่วนเองว่าจะไว้ที่ใดตำแหน่งใดอะไรบางนี้นะครับแต่ก็นำไปถวายได้นะฮะ อย่างต่อมาครับพรมเช็ดเท้านะครับหลายแห่ง มี คนนะครับขึ้นไปบนศาลาการประเรียนนะครับเข้าไปบางทีต้องถอดรองเท้าไว้ข้างหน้านะครับประตูแล้วก็เดินเข้าไปบางท่านก็เท้าเลอะมาเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้ สนใจอะไรนะครับเพราะฉะนั้นพรมเช็ดเท้านะครับเรียกว่าเราไปถวายแล้วก็ขออนุญาตหลวงพ่อนะฮะหาที่วางให้ก็ได้นะเราสะดวกวางที่แห่งใดหรือจุดใดนะครับหรือว่าถามหลวงพ่อก็ได้ว่าจุดใดที่ใช้ได้บ้างเงี้ยนะครับก็สะดวกใช้แบบนี้เนาะแล้วก็ต่อมาครับถ้าใครที่ไม่สะดวกในเรื่องของวัดนะฮะทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับซ่อมสร้างโรงพยาบาลได้ครับหรือว่าบริจาคเลือดหรือว่าเครื่องมือแพทย์หรือทำบุญลงศพนะครับสุดท้ายทำบุญที่เกี่ยวกับสัตว์นะครับช่วยเหลือสัตว์ในมุมต่างๆนะครับดีเป็นพิเศษครับและนี่คือเรื่องราวนะฮะของช่วงเดือน มีนานะครับใครที่ฟังคลิปนี้อยู่ในช่วงปลายกุมภาสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ